ที่ดินแปลงนี้ที่อยู่ในโซนหมู่บ้านหนองหมากนี้ตำบลคลองม่วงเนี่ย ตรงนี้คือเราเริ่มมีเพื่อนบ้านมาสร้างบ้านแล้วนะคะ ก็คือเราไม่ได้อยู่คนเดียว และหลังจากที่ลูกบ้านเนี่ยปรับภูมิทัศน์ก็คือดูสวยขึ้นน่าอยู่ขึ้นเลยนะคะโครงการนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ในโครงการ Phupim แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่ดินแต่ละแปลงกันนะคะ ก็เข้ามาอยู่ในแปลง 470 ตารางวาแล้วนะคะซ่าก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าที่ดินแปลงนี้ที่อยู่ในโซนหมู่บ้านหนองหมากนี้ตำบลคลองม่วงเนี่ย ตรงนี้คือเราเริ่มมีเพื่อนบ้านมาสร้างบ้านแล้วนะคะ ก็คือเราไม่ได้อยู่คนเดียว และหลังจากที่ลูกบ้านเนี่ยปรับภูมิทัศน์ก็คือดูสวยขึ้นน่าอยู่ขึ้นเลยนะคะ โครงการนี้
โอเค ด้านหลังคุณอาซ่าก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ที่กำลังปรับภูมิทัศน์เพื่อที่จะสร้างบ้าน
ค่ะ ใช่ และข้างๆนี่ก็เริ่มสร้างแล้ว
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นบ้าน
ค่ะ
อีกหนึ่งหลังที่กำลังสร้างอยู่นะ
ใช่ ถ้าเราแบบจะหาที่สร้างบ้านสักหลังหนึ่งซ่าแนะนำเลยว่าที่นี่เลยค่ะแปลงนี้เลยนะคะ
โอเค
ก็ จะเห็นว่าเราฝั่งเนี้ยก็เทควิวเขาใหญ่ด้วย เขาเนี่ยเกือบล้อมเราเลยนะคะ
แปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง
ใช่ค่ะ
470 ตารางวาใช่ไหมคุณอาซ่า
ใช่ค่ะ
โอเคนะสภาพแวดล้อมประมาณนี้นะครับ ผม พยายามแผ่นกล้องให้คุณผู้ชมดูวิวนะ
ค่ะ
อันนี้เรายืนอยู่กลางแปลงนะครับ
แต่ว่า เราอยู่กับธรรมชาติจริงๆ แล้วก็ไฟฟ้าน้ำพร้อมแล้วนะคะ
โอเค
ค่ะ แปลงสวยๆแบบนี้นะคะ ยังเหลือแค่2แปลงเท่านั้นเองนะคะซ่าก็ เผื่อใครอยากมองว่าเอ๊ะฉันอยากสร้างบ้านก็ซ่าก็แนะนำเลยนะว่าโครงการนี้โครงการนี้เลยนะคะ
โอเค คุณอาซ่าตอนนี้เรามายืนอยู่แปลง 351 ใช่ไหม
305 ใช่ค่ะ แปลง 351 ตารางวาคือแปลงนี้นะคะ
ครับ
ก็ตามแนวหลักเขตเลยนะคะ
เดี๋ยวแผ่นกล้องให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ
ซ้ายขวาเนี่ยล้อมรั้วคาวบอยไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
วิวประมาณนี้นะครับล้อมรั้วคาวบอยไว้แล้วนะ
ก็สวยนะ แปลงนี้ถือว่าสวยเลยแหละค่ะ
ครับ
ไม่ขี้เหร่เลย แปลงนี้สวยค่ะ
351 ตารางวา
ใช่ค่ะ
คุณอาซ่า
ก็ จะได้ฉาบภาพแบบนี้เลยนะคะ
วิวประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะพื้นที่กำลังดี
ใช่ค่ะ
สร้างบ้านได้นะ
ค่ะใช่
ความสูงโซนนี้ก็คือประมาณสัก500กว่า
ใช่ประมาณ500 ค่ะ
ครับ คุณอาซาถ้าเราวิ่งออกไปถนนเส้นหลัก3060ประมาณกี่กิโลครับ
3060เนี่ยก็ประมาณสัก7กิโลค่ะ
7 กิโลนะถ้าเราวิ่งออกไปอบต.คลองม่วงคุณอาซาประมาณกี่กิโล
8กิโลเท่านั้นเองค่ะ
ทายาม่าล่ะครับ
ถ้าเป็นทายาม่าเนี่ยก็ประมาณ10กิโลค่ะ
ครับถ้าเราไปตลาดต้น
หนองไทร
หนองไทร
ใช่ตลาดหนองไทรนะคะก็วิ่งจากนี้ไปก็10นาทีเท่านั้นเอง
10นาที
โซนตลาดหนองไทรก็จะมีเซเว่นด้วยมี CJ มีวิโชด้วยค่ะ
ครับก็คือ
เราสามารถไปใช้จ่ายที่นู่นได้เลย
ครับไปซื้อของตรงนั้นได้นะ
ใช่ค่ะค่ะ
โอเคคุณเดซ่าสรุปให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
เดี๋ยวถ้าเราสรุปให้ฟังนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะเอกสารสิทธิ์เขาเป็นโฉนดครุฑแดงมีด้วยกัน2ใบแล้วกันนะคะใบแรกคือเนื้อที่ตรงที่ซ่ายืนอยู่เนี่ย351ตารางวาใบที่2เนื้อที่470ตารางวานะคะเปิดขายอยู่ที่ตารางวาละ 6,900 บาทนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะอยากเข้ามาชมในโครงการ ก็สามารถนัดซ่าล่วงหน้าได้เลยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะซ่าก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะถ้าเราขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ